ฮะอะไรนะคะทำไมลูกค้าถึงซื้อรถกับน้องพลอยน่ะเหรอคะ ตามมาเลยค่ะ เพราะด้วยคติที่ว่าซื่อสัตย์จริงใจ ดูแลลูกค้าตลอดการใช้งาน ไม่ว่าลูกค้าจะมีคำถามเรื่องไหน น้องพลอยมีคำตอบให้ทุกคำถามค่ะ
Wow.
ในเรื่องบริการหลังการขาย ลูกค้าสามารถติดต่อผ่านทางน้องพลอย น้องพลอยจะเป็นคนประสานงานให้กับพี่ๆศูนย์บริการ ซ่อมบำรุงรักษารถลูกค้าค่ะ ซ่อมสีและตัวถังเคลมประกันรถยนต์ ลูกค้าสามารถติดต่อผ่านทางน้องพลอย ให้ไปรับรถและไปส่งรถลูกค้าให้ได้ถึงที่บ้านเลยค่ะ สำหรับการจัดไฟแนนซ์น้องพลอยมีคำแนะนำและมีทริคที่ให้ลูกค้าผ่านไฟแนนซ์ง่ายค่ะ และมีเจ้าหน้าที่เซ็นไฟแนนซ์ให้ลูกค้าได้ถึงที่บ้านด้วยค่ะ สำหรับการตกแต่งรถยนต์ไม่ว่าจะแต่งแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ หรือเป็นแบบนี้น้องพลอยก็จัดให้ได้ค่ะ และนี่คือเหตุผลที่ทำให้ลูกค้า Ford ไว้วางใจให้น้องพลอยดูแลค่ะ ซื่อสัตย์จริงใจดูแลลูกค้าตลอดการใช้งานค่ะ